เสาร์อาทิตย์นี้เขาทำอะไร เขาน่าจะวุ่นวายทำอะไรในเรื่องส่วนตัวของเขานะคะ เจ็ดดาบเนี่ยเหมือนกับแบบทำอะไรที่อาจจะไม่ได้บอกให้คุณได้รับรู้ หรือมันเป็นเรื่องส่วนตัวของเขา ที่บางทีเนี่ยมันไม่สะดวกที่จะพูด เดี๋ยวต้องไปดูกันว่าเขาทำอะไร The Star ทำอะไรคะ สามดาบ สามถ้วย หนึ่งถ้วย ตกลงทำอะไรเนี่ย สามเหรียญ สองไม้ รู้ละ ก็คือ ทำอะไรอ่ะ นึกถึง นึกถึงคนที่มีความสวย คนที่มีความน่ารักเนี่ยแหละนะ ในช่วงที่เวลาที่ไม่ได้เจอกันเนี่ยแหละ เท่าที่ดูนะ เขามีการได้นึกถึงคุณในวันหยุดเนี้ย นึกถึงมาก คิดถึง อยู่ห่างไกลกัน นึกถึงบรรยากาศตอนที่ได้ไปเที่ยวไหนด้วยกัน ตอนที่ได้พูดคุยกัน เนี่ยแหละ คือสิ่งที่เขาเป็นเจ็ดดาบเนี่ย สิ่งที่เขาแอบซ่อนคุณ ก็นึกอยู่ตั้งนาน แอบซ่อนทำอะไร ทำอะไรอีก เขามีการได้ตัดสินใจ แต่ตอนนี้เนี่ย เขาน่าจะวุ่นวาย วุ่นวายในใจ ตีกันในหัวสมองเลย วุ่นวายมากๆ ก่อนที่จะตัดสินใจน่ะ วุ่นวายกำลังคิดอยู่ ช่วงเนี้ย จะกลับมาขอโอกาสดีไหม แล้วเวลาจะเข้ามาจะเข้ามาแบบไหนดี ที่จะดูแล้ว ไม่ให้มัน เสียฟอร์มมากจนเกินไป เขารู้สึกกับคุณค่อนข้างที่จะมั่นใจแน่แท้แล้วแหละ ว่า สิ่งที่เขาอะตีกันในหัวสมองมาเป็นเวลานานนั้นน่ะ ก็คือเขาอะรู้แก่ใจตัวเขาเองแล้ว ไปตกตะกอนความคิดแล้วว่าเขาอะต้องการที่จะ มามอบความรักให้กับคุณน่ะ คนที่นั่งรอคอยเขาอยู่เนี่ย เขาพร้อมที่จะยื่นให้คุณ คุณก็พร้อมที่จะรับเหมือนกัน มันมีความเป็นคู่กันนะ เสาร์อาทิตย์เนี้ย เขาคิดถึงคุณมากนะ เออ ก็งงเหมือนกัน นี่ไง The Lover คิดถึงสุดๆเลยนะ คิดถึงแบบอยากเจอมากอ่ะ อืม จนกระทั่งนอนไม่หลับนะ เมื่อคืนน่ะ กังวลใจเยอะ อ่า อยากเอาความรักมาให้ มันเก็บไว้ในใจเนิ่นนานแล้วมันไม่ไหว อยากจะมาขอคุณเป็นแฟนหรือมีคอมมิตเมนต์กับคุณ ตกลงเสาร์อาทิตย์เนี่ยเขาคิดแต่เรื่องคุณนะ